ก็คเอาเอางวาเห็ดสอคู่นึ่ได้เห็ดหรือเปล่าอางวสแล้วเดินทางไปเว่ามันอันนุ่้มซอนมันขึ้นเลยเด้เดินทางไปบุญเขาเมาบ้านนี้ยังน้อยบ้านโสอ่บ้านโสอตัวมาเกี่ยวเขาก็มีบางที่อาจจะบเม่นบุญบางที่ก็เม่นพลเขาปันเขาเม่นเม่นแทบว่าบุญเบา บุญโอกัาษาบอกเขามีขางอกขายังอยู่ดีใ่ป็ตวจินเนี่ยอ่าบุญอวชาพี่นนองทั้งนบะโอ่ไตัวแรกขาหนามไปฝนก็เป็นดรอเนาะมองนั่นเนาะเราไปยังา

แม่บวแม่ขากวล่ะแม่ขากเรือนชอไก่แม่ขาล่ะเออเด็ก้านกว่าดิแม่ข้าวเนี่ยเ้็ก่ดิบุญบุบ้านบุญอะไรยังไนะบุญออกออกบาษาได้กินรว่าขบวนได้กินอะไรบ่ขัาวแล้วบ่

เอาไปไปอยู่ตรเบิก่อนยูนาเนาะกินเป็ดหน้าเืออซะอนจบขจนบเนาะนี่ก็วบดนีได้นีมีน้องเ็บบ่นี่เฮ้ยสเออยังๆใจเย็นใจเย็นอต้องใส่อ

เอายืนดีไม่แห้งะนะคบพูดคับพเด้อเล